เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เราจึงต้องรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล และใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจาก Share2Trade.com ค่ะ และในคลิปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับคุณสมบูรณ์เอื้ออาชาใสกรรมการผู้จัดการของบริษัทกันกุลอินเจเนียริงจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งเราจะมาอัปเดตกันต่อถึงเรื่องของแผนการดำเนินธุรกิจในปี 63 หลังช่วงวิกฤตโควิด -19 ว่ากันกุลเขามีแผนดำเนินธุรกิจอย่างไรบ้าง รวมถึงแผน 3-5 ปีข้างหน้าด้วย มาติดตามพร้อมกันเลยค่ะ การดำเนินธุรกิจปีนี้ก็คือเรายังคงกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจเดิมแล้วก็เป้าเดิมใช่ไหมคะ
สมัยก่อนเราทำก่อสร้างเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าอย่างเดียว ปัจจุบันเนี่ยงานก่อสร้างของเราเนี่ยกว้างขวางขึ้น เช่น เราไปทำทางด้านสื่อสารด้วยการเอา fiber optic ลงดิน มูลค่า 3,000 กว่าล้าน เราไปทำงานลักษณะที่เรียกว่า IT หรือระบบ system เข้าควบคุมหม้อแปลงไฟฟ้า สถานีคุมแรงดันไฟฟ้า ทั้งหลายเหล่านี้ใช้ IT หมดเลย ซึ่งปีนี้bid ประมูลมาแล้วเราประมาณเกือบ 800 กว่าล้าน ดังนั้นเองเนี่ยงานก่อสร้างเนี่ยก็ยังขยายไปในส่วนของเรื่องเคเบิลลากสายใต้ทะเล ซึ่งลักษณะงานก่อสร้างคำตอบก็คือว่ามิติของมันคือขยายทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมากยิ่งขึ้นเยอะเลย ส่วนกระบวนการในเรื่อง trading เนี่ยผมก็เชื่อว่าในปีนี้เองเนี่ยมันจะมีนวัตกรรมของทางฝั่งไฟฟ้าที่จะสั่งเปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่น คือมิเตอร์ไฟฟ้าจะถูกสั่งเปลี่ยนจากจานหมุน ให้กลายเป็น digital metering ทั่วทั้งประเทศวงเงินทั้งหมด 5,000 กว่าล้านในระยะเวลา 3-4 ปีนี้ ซึ่งอันนี้พวกเราเข้าไปเตรียมตัวแล้วครับข้อถัดมาเองเนี่ยเราก็เชื่อว่าปัจจุบันมีคนตั้งคำถามใส่เราพอสมควรว่าภาวะราคาน้ำมันที่ลดลง จะมีผลกระทบต่อเรื่องการใช้พลังงานทดแทนหรือไม่ วันนี้ถ้าราคาค่าไฟอยู่ที่ 3 บาทกว่า 4 บาท solar rooftop ยังชนะอยู่ครับ ในแง่พลังงานทดแทนของพวกเราเนี่ยในส่วนของ solar rooftop ที่เราขายให้กับโครงการเอกชนทั้งหมดเนี่ยปีนี้เราคาดการณ์ว่าจะมี private PPA และ EPC ทั้งหลายที่เราดำเนินการเนี่ยไม่น้อยกว่า 70 เมกะวัตต์ มีอีกส่วนหนึ่งที่กันกุลเริ่มขยายไปแล้วก็คือว่าเราเคยได้ผลตอบแทน IRR ประมาณสัก2 digit จากการคงทำพวกโครงการ solar rooftop ปีนี้ก็มีคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะ อะไรก็ตามที่เป็นสัญญาระยะยาว และให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกันความเสี่ยงต่ำกันกุลอยากทำไหมอะไรนะครับ เราก็บอกอ๋อเขาบอกให้เราไปสร้างห้างโลตัสขนาดใหญ่ให้เขา เขาเรียกว่า shopping department store แบบโลตัสไซส์หนึ่งสัก200 กว่าล้าน เราได้รับอนุมัติสั่งจ้าง 4 ไซส์แล้วครับ ยกตัวอย่างเช่นที่โลตัสสมุทรปราการที่บางกะดีอย่างนี้เป็นต้น โครงการเหล่านี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างโลตัสขึ้นมาทั้งหมด แล้วปล่อยให้โลตัสเช่า ข้อดีที่ทางโลตัสได้ไปก็คือว่า return on asset เขาดีขึ้น เนื่องจากว่าไม่ต้องเอาเงินสดไปใส่ในสินทรัพย์พวกนี้ ข้อดีของเราก็คือว่าเราได้ผลตอบแทนระยะยาว เพราะเป็นการเช่า 15บวก15 ปี วันนี้ถ้าได้มา 4 ไซต์ก็เกือบจะปาเข้าไป 8-900 ล้านบาทแล้วเรื่องนี้ ส่วนต่างประเทศเองเนี่ยมาเลเซียปีนี้ 30 เมกเนี่ยจะพยายาม COD ให้ทันเนี่ยภายใน Q2 นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเรายังคงเหลืออีก2ไซต์ก็คือขนาด 60 และ 70 เมกะวัตต์ที่เขาเรียกโครงการอุโนสุมิยะแล้วก็โครงการอิวาคุนินะครับที่ประเทศญี่ปุ่นใช้เวลาตอนนี้อยู่ระหว่างการ award ให้กับผู้รับเหมาแล้วก็จะก่อสร้างอีกประมาณสักปีกว่าก็น่าจะเสร็จก็ยังถือว่ามีจำนวนต้อง COD อีกประมาณสักเกือบ200 เมกโดยประมาณนะครับ
มาถึงเรื่องสัดส่วนของธุรกิจนิดนึงค่ะ ตอนนี้ค่ะสัดส่วนของธุรกิจเรามาจากตรงไหนกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าเป็นปีที่รายได้จากพลังงานทดแทนเนี่ยจะเข้าสู่ขนาดประมาณสัก 65% แล้วก็งานก่อสร้างจะอยู่ประมาณสัก 25% ที่เหลือจะกลายเป็น trading ครับผมงั้นถ้าเกิดพลังงานทดแทนเนี่ยจากการขายไฟที่มีสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ความเสถียรจะเกิดขึ้นสูงมากก็แปลว่าผลกระทบของเศรษฐกิจวิ่งมากระทบอะไร ส่วนของเขาเรียกใบอนุญาตซื้อขายไฟไม่กระเทือนเพราะยังคงใช้ไฟเป็นปกติครับ
ค่ะแล้วเรามอง 3-5 ปีข้างหน้าสัดส่วนธุรกิจเราตรงนี้ค่ะจะยังคงเป็นสัดส่วนเดิมหรือว่าเรามองไปยังธุรกิจใหม่แล้วบ้างคะ
เรามีแนวคิดที่จะเอาบริษัทกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเขาเรียกว่า spin off ออกไปจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ขยายออกไปเพื่อให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถทำงานก่อสร้างที่กว้างขวางขึ้นแล้วก็มีฐานการเงินที่แข็งแกร่งแล้วก็ได้รับการสนับสนุนทางการเงินเนี่ยที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่าระเบิดให้ออกไปโตข้อถัดมาก็คือว่าเราเชื่อว่าพลังงานทดแทนเพราะยิ่งเรื่องโซล่าเนี่ยในประเทศไทยเราพวกหลังคาอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าใครใช้ก่อนคนนั้นประหยัดก่อนก็คิดว่ายังคงเติบโตได้ปีละ 70-80 เมกะวัตต์ส่วนโครงการพลังงานทดแทนที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ยเรายังตามดูเรื่องลมในเวียดนามเรายังดูเรื่องลมในไต้หวันเรายังดูหลายๆอย่างนะครับที่คิดว่ายังให้ margin EIR ของเราอยู่ที่2 digit ได้อยู่เพราะข้อสำคัญคือว่าถ้ากันกุลเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีกำไรอยู่ที่ตัวเลขสวยนะ 2,222 ล้านมันไม่ใช่แค่ว่าเงินสดจะอยู่แค่ที่ตรงนั้นมันต้องบวกกลับด้วยค่าเสื่อมที่รายจ่ายไม่ใช่ตัวเงินงั้นกันกุลกำลังจะมี cash flow อยู่ประมาณปีละ 3,000 ล้านที่ต้องลงทุนให้ทันกันกุลเองก็เลยคิดว่าถ้าจำเป็นต้องลงทุน 3,000 ล้านในแง่ equity เนี่ยเราต้องหาโปรเจกต์ให้ทันพอสมควรอันนี้ก็เลยคิดว่าเป็นเป้าหมายในการเติบโตจากการใช้เงินที่เราทำมากินได้แล้วลงทุนซ้ำกลับลงไป
สำหรับธุรกิจก่อสร้างที่คาดว่าจะนำไปจดข้างนอกค่ะเราจะได้เห็นกันประมาณเมื่อไหร่
เราเตรียมแผนแล้วครับเราเชื่อว่าในหลังสถานการณ์โควิดเนี่ยเรากำลังจะเริ่ม award ให้ IFA นะให้ FA ละกันคือ FA ทั้งหลายที่เราจะว่าจัดตั้งเนี่ยถ้าเราคิดว่าจะทำอยู่ที่ตลาด MAI เราก็จะใช้เวลาไม่มากขอเตรียมการสักราวประมาณสัก4ไตรมาสงั้นถ้าเกิดมาดูปีหน้าในเวลานี้อาจจะได้ข่าวๆที่ชัดเจนยิ่งขึ้นในการที่จะเข้าไป filing แล้วครับ
ก็สุดท้ายนี้อยากจะให้คุณสมบูรณ์ช่วยฝากทิ้งท้ายอะไรถึงนักลงทุนแล้วก็ผู้ถือหุ้นที่ถือหุ้นของเราอยู่ด้วยค่ะ
ผมเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยทุกท่านได้ตระหนักแล้วก็เห็นแล้วว่าภัยจากโควิดตลอดจนผลกระทบจากเศรษฐกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็กระทบไปทั่วโลกจนทำให้ขณะนี้เองเรามีภาวะคนว่างงานชั่วคราวแล้วเนี่ยเกิดขึ้นประมาณสัก 7-8 ล้านท่าน หลายแห่งเนี่ยก็เรียกว่าได้รับผลกระทบจากปริมาณการสั่งซื้อหรือว่าเชิงของเศรษฐกิจที่เรียกว่าหดตัวนะครับเราโชคดีครับที่เราอยู่ในกลุ่มหมวดพลังงานทดแทนที่มีสัญญาค่อนข้างตายตัวรายได้ของกันกุลเนี่ยปีนี้ยังอยู่ในฐานะที่เราเรียกว่า growth คือกำหนดให้มันเติบโตกว่าปีที่แล้วไม่น้อยกว่าร้อยละ 15-20% แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรากำลังตามหาโครงการต่างๆและขยายโครงการออกไปในทุกภาคส่วนทั้งแนวลึกและก็แนวกว้างนะครับก็อยากให้ทางผู้ถือหุ้นเนี่ยได้ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับเลือกลงทุนแล้วกันอย่างน้อยกันกุลปีนี้ Dividend Yield ปาเข้าไป 6% และราคาหุ้นกลับมาไวนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยพิจารณาแล้วก็ถือตามพวกเราไปเรื่อยๆเพราะถือว่าในระยะนี้จะหาหุ้นที่มีโครงการที่แน่ชัดตายตัว cash flow ที่ดีแล้วก็มีอัตราการเติบโตที่ต่อเนื่องมา5ปีและยังคงต่อเนื่องได้อีก5ปีอย่างน้อยอย่างเงี้ยผมก็คิดว่ารับไว้พิจารณาแล้วกันครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณสมบูรณ์มากค่ะที่มาให้สัมภาษณ์รายการ Exclusive Talk ของเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับขอบคุณอย่างสูงครับ
และสำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ www.share2trade.com หรือจะเป็นช่องทาง Line @Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ